เมนูปุบปับนะคะวันนี้ทำชาบูกินค่ะ มีหมูสไลซ์หมูเนื้อสไลซ์แล้วก็ลูกชิ้นหมู น้ำซุปวันนี้เราจะใช้น้ำซุปชาบูนะคะ แล้วก็น้ำซุปต้มยำจากมาม่าค่ะ ผักก็มีแค่นี้เลยค่ะ ไม่อยากไปตลาด เอาเท่าที่มีในตู้เย็น โอ้ยหิวจังเลย หน้าตาน้ำซุปก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ขออนุญาตเอาผักลงเลยนะคะ ขอน้ำดำก่อนแล้วกัน ลวกเนื้อกันค่ะ Cheers.